สวัสดีครับทุกท่านครับ ตลาด สีเขียวนะครับหน้าศาลากลาง นครราชสีมาจะมีทุกวันศุกร์นะครับผม วันนี้ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับได้นำผลผลิต มาจำหน่าย วันนี้ที่ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มมีกุหลาบด้วยนะครับต้อนรับวันวาเลนไทน์ครับผม วันนั้นก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับนี่ของท่านผู้ใหญ่ตะนะครับเนี่ยมาสวยๆเลย นี้ของป๋าสายันนะครับสวยๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะเรียกเก็บค่าโฆษณาด้วยนะครับวันนี้ อันนี้เป็นดอกไม้นะครับสวยๆ YouTube ตอนนี้มีคนตามแล้วประมาณ20คนนะครับเดี๋ยวต้องเพิ่มยอดวิว มีอะไรบ้างครับมีไม้ดอกไม้ประดับมี หลายสิ่งหลายอย่าง เรามีทุกวันศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเพื่อผ้ามาจาก บัวลายนะครับสวยๆเลยถูกๆด้วยพ่อค้าแม่ค้าใจดี วันนี้มีน้ำพริกของคุณยายด้วยนะครับวันนี้ผมกำลังจะเพิ่ม YouTube นะครับเพิ่มวิว มี อร่อยที่สุดในโลกนะครับวันนี้ โคตรอร่อยใช่ไหมครับโคตรอร่อยท่านผู้ชมนะครับท่านที่อยู่บ้านเฉยๆเชิญนะครับที่ตลาดสีเขียวหน้าศาลากลางนครราชสีมา อันนี้เป็นไข่มดแดงคุณยายจากวังน้ำเขียวนะครับมีมะขามหวานด้วย อันนี้มีข้าวโพดของ คุณ บัวผันจันโสภานะครับ <laughs> นักร้องหมอลำ เชิญเลยนะครับทุกท่านครับ ผมบุญรักของมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักฟาร์มวันนี้ขอทำหนึ่งคลิปนะครับเพื่อเรียกยอดวิว แม่อะไรครับ กล้วย มีกล้วยนะครับผลไม้ตามฤดูกาล เราจะพบกันนะครับทุกวันศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับ ที่หน้าศาลากลางนครราชสีมาเราจะมีการคัดกรองอย่างเข้มข้น เห็นไหมครับมีหลากหลายอันนี้ถือว่าเป็นเมี่ยงคำนี้ขายดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับเนี่ยท่านไปชิมได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น มีคนละครึ่งด้วยนะครับมีคนละครึ่งด้วยนะครับไส้กรอกไส้อั่วเนาะราคาถูกๆนะครับ อันนี้เป็นของคุณยายนะครับนี่อร่อยมาก ผัดหมี่ใช่ไหมคุณยายผัดหมี่โคราชเนาะ บุญรักของมิ่งนะครับวันนี้ขอนำเสนอ1วิว ขอนำเสนอนะครับเข้าใน YouTube ช่องบุญรักของมิ่งนะครับท่านผู้ชมติดตามชมได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็นคลิป พิเศษต้อนรับวาเลนไทน์นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่าง เอามาหาทางนี้ที่มีอะไร บ้างเนี่ยมีมะละกอ
ครับ
มีแกลบไหมครับวันนี้มีแกลบไหมครับ
มีปุ๋ย
แกลบปุ๋ยขายดีมากเลยเป็นจะขายดีมากเลยของเสียหลอดของเสียหลอด
นี่ครับ
มีบักอือด้วยนะครับมีบักอือด้วยเชิญนะครับทุกวันศุกร์ครับ โอ้โหมะละกอมะละกอพี่น้องเอ๋ยเยอะแยะมากมาย วันนี้ขอจัดเต็มนะครับสำหรับคลิป ที่จะโพสต์ใน YouTube นะครับท่านครับ ผมก็ที่บูธผมก็มีใครอยู่นะครับตอนนี้ขอหนึ่งสคริปต์ก่อน ตอนนี้เป็น อาหารพื้นบ้านนะครับของคุณแม่อนงอำเภอโชคชัยนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง มาทางผู้พันบ้างครับท่านผู้พันนี้เป็นปรมาจารย์เรื่องข้าวนะครับนะ คุณนายอรไทยนะครับข้าวหาง ท่านผู้พันมาเองเลยวันนี้ พร้อมที่จะนำเสนอกับพี่น้องพวกเรานะครับจากทั่วประเทศครับ ตอนนี้เรามาดูอลังการของมะพร้าวนะครับท่านครับ มะพร้าว เตี้ยมะพร้าว สดมะพร้าวอ่อน มาแต่ละวันนี้เป็นรถบรรทุกเลยนะครับวันนี้มาน้อยนะเนี่ยปกติมารถบรรทุก เพราะนั้นท่านผู้ชมที่มาก็เชิญนะครับ ก็มาเยี่ยมชมนะครับมาซื้อหามาอะไรต่างวันนี้คึกคักมากนะครับคึกคักจริงๆเลย ผมบุญรักษ์กองมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มวันนี้ขอทำหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อนำเสนอทาง Facebook นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักว่าตอนนี้เรามีตลาด ที่ให้บริการกับพี่น้องชาวโคราชนะครับที่หน้าศาลากลางนครราชสีมา โดยท่านผู้ว่าราชการท่านวิเชียรจันทรโนไทยนะครับท่านก็จะมาเยี่ยมอยู่บ่อยๆ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเชิญนะครับ เชิญทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านนะครับวนกลับมาทางเดิมแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาตลาด สีเขียวของพวกเรานะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นไม้ประดับนะครับของผู้ใหญ่ตะมาอีกแล้วโนนสูงนะครับ ท่านผู้ใหญ่ตะยกมือหน่อยท่านผู้ใหญ่ยกมือหน่อยวันนี้ไปขายที่ไหนบ้างนะครับท่าน วันนี้จะไปขายไหนบ้าง อ๋อที่เดอะมอลล์แล้วก็เซวันเนาะอ้าวเชิญนะครับอันนี้ผมเองนะครับบุญรักษ์ของมิ่งครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มบ้านทุ่งกระโดน วันนี้เราจะมาจบตรงนี้นะครับมาจบที่มุมนี้ ก็ทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube นะครับก็ขอยอดวิวเยอะๆนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานของเราเอง วันนี้ก็มาทางนี้นะครับแล้วก็มาทางนักร้องด้วยนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับนี่ท่านผอ.เอาฟังเพลงเพราะๆก่อนครับ เชิญนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาแวะมาฟังเพลงนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนาะ โอ้สวัสดีครับผมไม่มาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะ YouTube นะครับบุญรักของมิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านไปเที่ยวไปซื้อไปหานะครับราคาถูกกว่าที่ไหนที่สุด มาจากสวนโดยตรงผู้ผลิตพบผู้ ขายนะครับเราไม่ได้รับใครมาเราทำมาเองยกเว้นกุหลาบผมที่ต้องไปรับเข้ามาเพราะไม่ได้ปลูกเอง <laughs> ในส่วนผมเองก็จะมี มูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนมีน้ำหมัก มูลไส้เดือนนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มขอบคุณทุกท่านนะครับ 0818787089 ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มบ้านทุ่งกระโดนครับอำเภอเมืองนครราชสีมาขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับจบ